ที่มีปลั๊กด้วยนะ ห้าสิบบาท
มันมันดูแล้วยังไงมันก็ไม่ยากหรอก
ยากค่ะ
คนอ่านแล้วก็ว่าง่ายนะ
ให้ ไม่ใช่ให้ให้เห็นว่าไม่ให้เห็นว่าไม่ยากเหมือนที่พูด บอกว่า ในไลฟ์อื่นที่ผ่านมาหมด คือถ้าเราคิดว่าเราพยายามทำให้มันถูกทางทำนี่มันยากไอ้เราไม่ทำเนี่ยยากกว่า อันนั้นจริงๆไอ้ที่ไม่ทำอะไรเนี่ยมันยุ่งยากไม่จบไม่สิ้นอันนั้นน่ะ อันนี้ว่ายากก็คือรู้แล้วไงเหมือนซ่อมรถเนี่ยรู้ว่ามันมันมีปัญหาตัวนี้เราซ่อมมันยากแต่ถ้าไม่ซ่อมนี่มันไม่ใช่ยากแค่การซ่อมมันจะยากในการใช้งานไปเรื่อยๆใช่ไหมมันใช้ไม่ได้แล้วนะ นั่นแหละเหมือนกันละเนี่ยซ่อม ซ่อมใจ ที่มันเสียระบบเสียหาย ซ่อมให้มัน เป็นเครื่องมือในการที่เราจะนำมาใช้ในการเดินทาง ทางอริยมรรคเนี่ยไปสู่ ที่ที่ปลอดภัย สร้างให้เป็นให้เป็นเครื่องมือให้เป็นยานให้เป็นเสบียงให้เป็นเครื่องป้องกันให้เป็นอาวุธให้เป็นอาหารให้เป็นพลังงานให้เป็นอะไรก็ช่างแล้วแต่เราจะไปใช้ เพื่อที่จะการอะไรก็ตาม เพื่อที่จิตจะใช้ทำกิจอะไรก็ตาม จะลงน้ำก็ต้องสร้างให้มันเป็นเรือ หรือไม่ทำเป็นเรือก็ทำเป็นสะพานเอา ถ้าสร้างเรือสร้างสะพานก็ยากทำเป็นเครื่องบินดีไหมเอาก็ทำไปก็คือจิตเนี่ยสามารถที่จะเป็นเหมือนยานพาหนะอะไรก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่เป็นยานพาหนะก็เป็นเครื่องมืออะไรก็ได้ หรือจะเป็นของมีค่าอะไรก็ได้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนในสิ่งที่เราต้องการ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องลงมือเองเนี่ยมันก็อยู่แค่นั้นที่ท่านบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถเนี่ย ก็คือเป็นอย่างนั้น โกหินาโถปโรสิยาก็คือผู้อื่นก็เป็นที่พึ่งให้เราไม่ได้เราต้องพึ่งตนแต่ไอ้คำว่าตนของท่านเนี่ยก็หมายถึงกุศลธรรม ต่างๆนั่นหมายถึงมรรค หมายถึงฝ่าย ฝ่ายจิตที่เป็นฝ่ายดีที่เราต้องการ ต้องการที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อได้ใช้งาน พลังใจเนี่ยต้องได้สร้างอยู่แล้ว กำลังใจนี้มันไม่มีใครให้กันได้มันต้องสร้างขึ้นมา มันมีแค่ห้าอย่างเนี่ย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย นี่พลังจิตแท้ๆเลยเนี่ย ทำยังไงให้เห็นตัวพวกนี้ มีศรัทธา มีน้อยเอาทำให้มันมีมากขึ้นมีวิริยะมีน้อยทำให้มันมีมากขึ้นสติมีน้อยทำให้มันมีมากขึ้นใช่ไหม สมาธิมีน้อยทำให้มันมีมากขึ้น ปัญญามีน้อยก็ทำให้มันมีมากขึ้น เครื่องวัดของปัญญาเครื่องวัดผลของปัญญาก็คือสัมมาทิฏฐิซึ่งหมายถึงวิชา วิชาก็คือสิ่งที่ปัญญาผลิตออกมา หรือในอีกมุมหนึ่งก็คือวิชาก็คือเป็นสิ่งที่ปัญญาต้องไปกินเข้าไปเพื่อที่จะ ทำเจ้าของให้เจริญขึ้นมาเพื่อให้เกิด วิชาขึ้นมาเพื่อที่เติบโตขึ้น มันคนละอันกันนะ ปัญญากับวิชาเนี่ยแต่ว่ามันคู่กันมันอาศัยกัน ก็คือ วิชาคือความรู้ที่ท่านแสดงไว้ที่ผู้รู้แสดงไว้ เป็นอาหารเพื่อที่จะบำรุงปัญญาให้มันเจริญเพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้ เพื่อที่จะผลิตวิชาออกไปเพื่อสืบต่อเผ่าพันธุ์ของผู้รู้ไปต่อไป เปรียบเทียบเหมือนผลไม้ ก็คือมีหน้าที่เพื่อที่จะผลิตต้นไม้
คืออะไร
อืมแล้วต้นไม้ก็มีหน้าที่เพื่อที่จะผลิตผลไม้
คู่กันไป
ใช่ ทีนี้ เราตอนนี้เรา เราเป็นอะไรเราเป็นผลไม้เราเป็นต้นไม้ ซึ่งแน่นอนเป็นเป็นพร้อมกันทั้งสองอย่างหรือบางทียังไม่ได้สักอย่างเราก็ต้องผลิตพวกนั้นขึ้นมาเหมือนไก่กับไข่เนี่ย ปัญญากับวิชาก็เป็นอย่างนั้นผลของวิชา ก็คือ เพื่อที่จะเลี้ยงปัญญาที่ยังมีกำลังน้อย กำลังเพิ่งเกิดเนี่ยให้มันเติบโตขึ้นเป็นอาหารให้ปัญญาเจริญขึ้นและผลของปัญญาที่เจริญแล้วก็เพื่อที่จะผลิตวิชาออกมา ต่างๆเป็นความรู้ต่างๆออกมา ซึ่งความรู้ที่ท่านแสดงไว้นี่ตีกรอบไว้ว่าต้องเป็นไปตามทางเนี้ยเพื่อที่จะออกไปจากทุกข์เนี่ยจึงเป็นสัมมาทิฏฐิ แต่โดยความเป็นจริงแล้วปัญญาทั้งหมดในโลก เขาก็ผลิตขึ้นมาหมายถึงว่าเขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหานั่นแหละ ความรู้ทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องหมอเรื่องแพทย์เรื่องกฎหมายบ้านเมืองเรื่องทำมาหากินอะไรทุกอย่างเนี่ย เพื่อที่จะแก้ทุกข์นี่แหละเพื่อออกไปจากทุกข์ใช่ไหม พยายามที่จะผลิตเส้นใยเพื่อที่มาทำเครื่องนุ่งห่มเป็นเสื้อผ้าเพื่อแก้ทุกข์จากความร้อนความเย็นนะ พยายามทำระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อให้สื่อสารข้อมูลกันได้รวดเร็วได้คล่องแคล่วก็เพื่อที่จะแก้ความทุกข์ในการที่จะเกี่ยวข้องกับกันคนละที่แล้วอยู่ไกลกันจะช่วยกันยังไง ก็มีอยู่แค่นั้นแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็อยู่ไกลใช่ไหมล่ะ ไกลภายนอก แต่ปัญญาที่เป็นความรู้เป็นวิชาการเพื่อที่จะแก้ปัญหา อย่างตรงจุดที่สุดก็คือ หลักของการปฏิบัติจิต ก็คือปัญญาอย่างนั้นทีนี้เรามันมีแต่ละคนมันก็มีปัญญาติดตัวมาอยู่แล้วในฐานะมนุษย์ มีสามัญสำนึกในการที่จะคิดว่าอะไรผิดอะไรถูก ซึ่งแน่นอนมันมี ก็ไม่พอที่จะแก้ทุกข์ได้โดยโดยสิ้นเชิงโดยที่สุดได้ได้บางส่วนบางอย่างไป เป็นเด็กพอพูดรู้เรื่องก็แก้ปัญหาเรื่องความงงเวลาคนพูดกันได้ใช่ไหมตอนนี้พูดไม่ได้ก็งงอะไรของมันวะ <laughs> พอรู้เรื่องแล้วก็หมายถึงอย่างนี้เขาด่าก็เพิ่งรู้ตอนเป็นเด็กที่พูดไม่เป็นเขาด่าก็ไม่รู้ยิ้มให้เขาอยู่นั่นนะอ่า มันก็จะแก้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราโตเป็นผู้ใหญ่เรียนจบมาเอาตอนโรงเรียนเรียนอยู่ก็เหมือนกับว่ามีความสุข เพื่อที่จะทำสิ่งนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์สิ่งนี้พอเรียนจบมาเอาออกจากโรงเรียนมาไอ้ที่เรียนมาไม่ได้ใช้สักอย่างเลยทำยังไงก็ต้องไปทำมาหากินใหม่ก็รู้ขึ้นมาอีกหน่อยโอ้ยไม่น่าไม่น่าเสียเวลาไปเรียนเลยนะ พอทำมาหากินสิ่งที่เจ้าของชอบ ทำไปสักพักอ้าวผลตอบแทนมันไม่ได้เหมือนที่คิดเลยก็ไปเปลี่ยนใหม่ไปทำสิ่งที่ไม่ชอบแต่คิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าก็ฝืนใจไป นั่นความรู้เนี่ย ปัญญาวิชาก็คู่กันไปอย่างนี้ ถ้าเทียบทางโลกให้เห็นทางธรรมเทียบทางธรรมให้มุมมันตรงกันข้ามกับโลกเห็นพวกนี้ชัด ปัญญาจะเจริญเร็วขึ้น ปัญญาจะเจริญเร็วขึ้นเรื่อยๆสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบใช้ เหมือนกับว่าใช้ ข้อมูลมาก ใช้การคิดพิจารณามาก แต่ว่านี่ก็คือพูดพูดสรุปมาย่อมาเฉยๆความจริงเราก็ไปตามธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราคิดมากนะโดยความจริงในมุมหนึ่งแบบมุมที่เป็นจริงเลยเนี่ยอยู่ธรรมดาเนี่ยเราคิดมากกว่านี้มาก ใช่ไหมคิดเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์มากอยู่แล้ววันๆเนี่ยเอาสิ
จริงค่ะ
อ่า รับรู้เรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์มากแล้วก็บรรจุ ข้อมูลความจำที่มันไม่เป็นสาระประโยชน์ เต็มไปหมด ท่านก็เลยให้ฝึกเพื่อที่จะลด ข้อมูลพวกนี้ออกล้างออกด้วยการฝึกสมาธิฝึกกรรมฐานนะไม่ต้องคิดอะไรเลยดูลมเข้าลมออกอย่างเดียวคิดอะไรขึ้นมาก็ปล่อยทิ้งไปเนี่ย เพื่อล้าง ล้างขยะ ล้างไฟขยะเนี่ย แล้วมันเครื่องมันทำงานไม่ได้นะมันมันเต็มมันไม่มีที่ว่าง เอาข้อมูลใหม่ใส่เข้าไปก็ไม่ได้ error หมดแล้วประมวลผลไม่ได้ เนี่ยจิตทั่วไปอย่างเงี้ยจิตปุถุชน ก็เหมือนโทรศัพท์ที่ว่าหน่วย ข้อมูลมันเต็ม แล้วก็จิตที่มันมีกำลังน้อย กำลังความเพียร กำลังของอินทรีย์ภาวนาน้อยก็เหมือน โทรศัพท์เนี่ยที่มันแรมต่ำๆเนี่ยประมวลผลอะไรก็ไม่ได้ อืม แต่ถ้ามันแรมดีหน่วย ข้อมูลมันว่าง ถ่ายรูปมันก็ได้เก็บได้นะถ่ายวิดีโอมันก็เก็บได้ เรื่องใหญ่โต ไฟล์หนังยาวๆก็ใส่ได้บรรจุได้ นั่นแหละจิตที่มันมีสมาธิก็คือจิตที่สงบแล้วว่างโล่งก็เปิดพร้อมที่จะรับข้อมูลเข้ามาเมื่อรับเข้ามาปุ๊บมันก็เก็บอยู่ในนั้นเราจะค้นขึ้นมาดูเมื่อไหร่มันก็ได้ อ่าความจำก็จำได้ง่าย แล้วก็คิดขึ้นมาได้ง่ายแล้วก็เอามาใช้ได้เร็ว ก็คือจิตที่ สะสมความรู้ที่เรียกว่าเป็นพหูสูตรท่านก็บอกว่าเป็นผู้มีอริยทรัพย์ เพราะฉะนั้นก็เลยแสดง มงคลไว้ การแสดงธรรมก็เป็นอุดมมงคลเป็นไอการฟังธรรมก็เป็นอุดมมงคล เป็นมงคลอย่างสูง มงคลก็คือเหตุให้เกิดความเจริญ มงคล อันดับแรกเลย ข้อหนึ่งสำคัญสุดก็อเสวนาจะพาลานังนะไปเกี่ยวข้องกับคนพาล ไปเกี่ยวข้องไปบริโภคใช้สอยร่วมกับมันอยู่ร่วมกับมัน เราก็ไม่เจริญ ถ้าเราไม่เกี่ยวข้องกับคนพาลเราก็เจริญนะ ให้คบบัณฑิต ไม่คบคนพาลมาคบบัณฑิต บูชาคนที่ควรบูชาเห็นไหม เหตุที่ให้บูชาเพราะอะไรเรายังไม่รู้ ว่าไอ้คนเราไม่สามารถที่จะเอาประโยชน์ได้จากสิ่งที่เรารู้หรือว่าสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นประโยชน์ให้มีความเชื่อนอบน้อมไปก่อนคำว่าบูชานี่คือน้อมใจไป เคารพบูชาเชื่อฟังนั่นแหละ เนี่ยกระทั่งพ่อแม่ตัวเองเนี่ยเราเคารพบูชาเชื่อฟัง ว่าพ่อแม่เป็นผู้มีคุณมีประโยชน์ ผลบุญก็เกิดกับเราพ่อแม่ชั่วแค่ไหนก็ตามลูกเคารพพ่อแม่เนี่ยเป็นบุญเหมือนเดิม พ่อกินเหล้ากินไม่ได้เกเรก็ตาม ลูกเคารพว่าเป็นพ่อลูกเคารพว่าเป็นแม่ เป็นบุญ ความชั่วเป็นเรื่องของพ่อแม่ต่างหากไม่เกี่ยว เหมือนกันกับเคารพสงฆ์ เคารพสงฆ์นี่ก็คือเคารพ พระที่มีคุณธรรม เป็นพระอริยะ เป็นหมู่สงฆ์ที่มีอยู่มาแต่สมัยไหนสมัยไหนแบบมีอยู่ตลอด ในสมัยพระพุทธเจ้าแม้ว่าเจอพระขี้เหล้า กิมาเลเกเรอยู่ตามถนนหนทางเรานึกได้โอ้นี่เป็นสัญลักษณ์ของสงฆ์เราไหว้นะถ้าทำกิจได้ได้บุญ อ่า ไม่อย่างนั้นแต่ท่านไม่ให้ไปเกี่ยวข้องไง ให้เคารพได้ ให้ไหว้ได้แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องก็อาเสวนาคือไม่เกี่ยวข้อง บริโภคใช้สอยร่วมไม่เอาไม่ไปนั่งใกล้ไม่ไปยืนใกล้แต่เคารพได้ เคารพคนพาลได้นะกิจยิ่งสูง หมายถึงว่าเคารพด้วยใจไม่ใช่เคารพด้วยการแสดงออกไปประจบ สอบคอเขานะไปเลียแข้งเลียขาแม่เจ้าพ่อรวยอย่างเลย <laughs> ไม่ได้ นั่นแหละถ้าเทียบมงคลเนี่ยจะได้หลักปฏิบัติแล้วก็ได้สัมมาทิฏฐิ มงคลสามสิบแปดเนี่ยไปไล่ดูแต่ละข้อไปเรื่อย ดูความหมายไปเรื่อย ฟังธรรมตามการนี่มันข้อไกลแล้ว แต่ข้อแรกอเสวนาบัณฑิตานันจะปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง เรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในนั้นหมดเลย การสงเคราะห์ญาติใช่ไหมการอยู่ในประเทศอันสมควรนะ การ จัดการงานไม่ค้างค้างเห็นไหม ยานันจะธรรมจริยา ญาตกานันจะสังฆโหนะ ก็คือการสงเคราะห์ญาติการ ทำการงานไม่ค้างค้าง เป็นมงคลเพราะอะไรเพราะงานค้างมันมีกังวลน่ะ ทำโน่นไม่เสร็จทำนี่ไม่เสร็จเดี๋ยว ก็ทำงานไม่เสร็จก็ขายุ่งเหยิงไปหมดจะปฏิบัติธรรมก็มีกังวลเพราะงานไม่เสร็จแหมลูกค้าจะติดต่อมาไหมอย่างเงี้ยสมมติว่าค้าขายสมมติว่าคิดอะไรอยู่ทำโปรเจกต์อยู่ไม่เสร็จไปนั่งสมาธิก็คิดแต่เรื่องนั้นเนี่ยเป็นมงคลมันก็ เป็นการงานค้างๆมันก็ไม่เป็นอุดมมงคลแต่ถ้าเราชำระตอนนั้นไม่เสร็จไม่ได้เราก็ตัดใจเลยช่างหัวมัน วิธีการ คำว่าไม่ค้างๆก็คือตัดใจด้วยไม่ใช่ว่าทำให้เสร็จนะแต่ถ้ามีความสามารถทำให้เสร็จได้ก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่เสร็จ ปิดไว้ก่อนสมมติว่าเป็นงานอยู่ในสมุดบัญชีอะไรเนี่ยเราปิดหน้าไว้เลยเราคือปิดใจด้วยว่ากูไม่เกี่ยวกับมึงค้างก็เรื่องของมึงก็คือถือว่าไม่ค้างค้างแล้ว ก็คือว่าชำระแล้ว ก็เป็นมงคลได้อารมณ์ก็คืออย่างนั้น การที่มีอารมณ์ไม่ค้างค้าง ก็เป็นการชำระคือคิดติดใจข้องใจขัดใจอะไรกับใครใครไม่เข้าใจ ก็ตัดไปเลย พลิกหนีหลบหนีเอาไม่เกี่ยวกับมันแล้วมันจะเป็นจะตายเรื่องของมัน ไอ้เราไปผูกโยงกับมันมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นก็ตัดทิ้งไป ก็เป็นอุดมมงคลเรื่อยๆจนมาถึงข้อที่ท่านบอก โลกธรรมเมหิจิตตังยัสนกรรมปฏิอโศกัง กระทบกับอารมณ์ที่ อารมณ์ที่ชอบใจไม่ชอบใจก็ไม่หวั่นไหว ยัสนกรรมปฏิก็คือไม่หวั่นไหว นกรรมปฏิไม่หวั่นไหวอโศกังไม่เศร้าหมองไม่เศร้าหมอง ในสิ่งที่เสียไปแล้วหรือว่าในสิ่งที่เจ้าของไม่ชอบใจเมื่อได้เจอแล้ว วิรชังเขมังเนี่ยวิรชังก็คือ ไม่มีความขัดเคืองใจอะไรต่างๆเนี่ย มีความเกษมสำราญอะไรก็คือไปไล่ดูเทียบดู ก็จะเห็นตัวสัมมาทิฏฐิว่าโดยขยายแบบเข้าใจง่ายอีกอันหนึ่งก็คือ นี่แหละใน มงคลนี่แหละ เป็นปัญญาทั้งนั้นนะมงคลเป็นหลักกรรมฐานด้วยแล้วใช้ได้กับทุกเหตุการณ์ทุกเรื่อง นะ มงคลสามสิบแปดไม่ใช่ว่าต้องไปสวดอยู่หน้าพระอันนั้นไม่ได้หรอกได้แค่สาธยายมงคลสามสิบแปด ต้องนำมาใช้ในชีวิต ทั้งหมดเลย คาราโบจะนิวาโทจะนี่ไหม ความเคารพ ความไม่จองหวงพองขนอันนี้วาโทเนี่ย นิวาโทก็คือเป็นผู้ที่ไม่พองลม ไม่หยิ่งยโส คาราโบนี่อ่อนน้อมถ่อมตน นิวาโทจะสันโดษทีสันโดษ ก็คือไม่จองหองแล้วก็ต้องสันโดษไอ้ประเภทที่ไม่สันโดษคือมันจองหองไอ้ที่ชอบอวดเขาเนี่ย เนี่ย พองขนชอบอวดเขาโชว์แบรนด์เนมโชว์รถหรูโชว์อะไรเนี่ยเงินไม่มีก็เป็นหนี้ไว้ก่อนไปเช่ามาโชว์เนี่ย มันจองหองมัน มันพองลม แล้วก็
มานะล่ะ
ไม่สันโดษนะ
มานะมันอยู่ในนี้ไหม
มี ก็อยู่ในจองหองก็มานะอยู่แล้วไง
อืม
อยากได้หน้าเนี่ยก็มานะแล้วอติมานะแล้วเนี่ย
อืมอืม
อยากอวดเขาเนี่ย สาเทยะแล้วอวดอ้างเนี่ย อ่า
แสบๆเลย
ใช่ คาราคาราโบนี่ก็มาให้เคารพ นิวาโทจะนิวาโทนี่คือไม่พองตัวไม่อวดอ้าง สันดุถีแล้วก็มาลงที่กตัญญูตาไหม คือแต่ละข้อเนี่ยที่ท่านแจ้งไว้เป็นหมวดหมวดเนี่ยเข้ากันหมด มีสันโดษแล้วมีกตัญญูคือสำนึกถึงคุณของผู้อื่น เพราะว่าพูดเรื่องคารวะไง พูดเรื่องอ่อนน้อมถ่อมตนพูดเรื่องไม่จองหองแล้วก็สรุปว่าเหตุที่เราจะนึกถึงคุณที่เราจะเคารพเขาได้ก็คือเขามีคุณ ซึ่งคำว่าคารวะไอ้กตัญญูเนี่ย ไม่ได้หมายถึงบุคคลก็ได้หมายถึงเนี่ยธรรมชาติดินฟ้าอากาศเคารพในคุณของประเทศชาติบ้านเมืองได้หมดเลย มีคุณทุกอย่างไง ที่อยู่ที่กินเป็นคุณให้เราทั้งนั้นอากาศยังมีคุณเลยไม่มีอากาศชิบหายตายแล้วเนี่ย นะ ถ้ามีคนนึกถึงคุณของอากาศแล้วก็ไม่ทำอะไรเสียหายให้อากาศใช่ไหมอ่าไม่ไป อะไรบ้างอ่ะไม่ด่าไม่สาปแช่งเขาไม่ ทำฝุ่นทำฟุ้งทำขยะอะไรให้มันเพิ่มขึ้นอ่า แล้วก็ไม่คิดอะไร ที่มันไม่ดีออกมาในอากาศไม่ส่งข้อมูลอะไรที่มันไม่ดีแผ่ไปในอากาศ ก็คือแล้วแต่อุบายวิธีจะปรับมา แต่นี่คือเปรียบเทียบให้ฟังเฉย ข้อสุดท้ายก็มาลงที่เห็นนิพพานนั่นแหละ ถ้าทำตาม มงคลสามสิบแปดได้เนี่ย ได้ทำหมดเลย อืมทำหมดเลยครบหมดเลยไปดูแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดไปแล้วทำตามทำตามดู ข้อข้อสุดท้ายว่าอะไร โสกังวิริชังนี่แหละ ไม่มีราคะไม่มี ความยินดีไม่มีความหลงมัวเมา เขมังก็คือพ้นไปจากภัย เกษมสำราญนะข้อสุดท้าย วิรจังเขมังเยตมังคลมุตตมัง ก็เป็นนิพพาน แล้วเป็นสูตรนี้เป็นสูตรเด็ดเป็นสูตรใหญ่ด้วย คนทั่วไปก็เหมือนกับว่า คนที่ไม่มี ปัญญาไม่มีความเข้าใจโดยความหมาย ก็จะไม่เห็นว่า มงคลนี่สำคัญ ส่วนมากก็ไปสวดให้ได้โชคได้ลาภไปนู่น
ใช่ส่วนใหญ่จะอย่างนั้น
เมตตานี่ก็เป็นสูตรใหญ่มงคลสามสิบแปดก็สูตรใหญ่หมายถึงว่าเป็นสูตรสำคัญ ในเมตตาก็ ท่านเริ่มต้นนี้ กรณีนะมัตถกุศเลนะยันตังสันตังไปโน่นเลยนะหมายถึงว่า ผู้ที่ปฏิบัติถูกต้องแล้วไม่ได้มี อุปสรรค ขัดขวางอะไร แล้วแต่เขาจะแปลหลายอย่าง ผู้ทำกิจอย่างถูกต้อง ด้วยความฉลาด มีความสงบ กุศเลนะยันสันตัง ปะทังอภิสเมจะมีเมตตา เป็นบทอะไรต่างๆ แปลในหนังสือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คือไล่มาเป็นสับๆไปเฉยๆ ก็ฝึกเพื่อให้อยู่ในโลกได้ จะได้ไม่ถูกกระทบกระเทือน กระทบกระทั่งเบียดเบียนมาก ฝึกฝึกเมตตานะแล้วก็ฝึก ให้เกิดปัญญาก็ หลักอันหนึ่งก็เพื่อที่จะช่วยให้ปัญญาเจริญได้ก็คือ ไปพิจารณา มงคล จะได้สัมมาทิฏฐิทุกข้อสอนสัมมาทิฏฐิหมดมงคลสามสิบแปด จากเรื่องโลกจนกระทั่งถึง เรื่องโลกุตระ การเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยเป็น มันก็เป็น เป็นวิธีการเนี่ยอยู่เป็นธรรมของสัพบุรุษอยู่แล้วนะมงคลสามสิบแปดเนี่ย เป็นจิตวิทยาอย่างดีเลยแหละ อย่างดีเลย ทำอะไรกับใครอะไรยังไง ปฏิรูปประเทศสวาโสจานี่ก็เหมือนกันอยู่ในประเทศอันสมควรหมายถึงว่าเลือกอยู่ในสถานที่ที่เหมาะ ที่เป็นประโยชน์ตรงที่มันเป็นโทษก็พยายามหนีไป
เรื่องนี้ยังไม่เคยไลฟ์เลยนะเนี่ย สามมงคลสามสิบแปด
ใช่พระอาจารย์ยังไม่เคย
ไลฟ์ไลฟ์อยู่มั้ย
ยัง
แต่ไม่ได้พูดทั้งหมด
ก็พูดพูดไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนี้หรอก
อืมคงยังไม่ได้บรรยากาศ ตั้งท่าว่าจะพูดคนดูห้าคนสิบคนก็เลิกหมดอารมณ์
เก็บบันทึกไว้ก่อน
อืม
เพราะว่ามันก็ได้เห็นมุมมองมุมอื่นไง
โอ้ที่ท่านแสดงนี่เทวดามาเป็นจักรวาลมงคลสามสิบแปด ก็เขาเถียงกันหมดไปถึงพรหมโลกนะ
อืม
ไม่มีใครตอบได้ ทีนี้เราแสดงมาแบบแห้งๆผากๆก็ไม่เอาอยู่แล้ว มันบรรยากาศมันยังไม่ได้จังหวะมันไม่ให้ก็ไม่พูด โอกาสจะได้ออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็พูดไปตามนี้แหละ ต้องไปทบทวนศัพท์ให้มันถูกต้องก่อนไปพูดไปก็พูดผิดหมดแหละ
เตรียมข้อมูลให้
มันอิงข้อมูลไง แต่เอาไปใช้แทบโอ้หลายแทบทุกเรื่องแล้วล่ะแต่ว่าไปแบ่งมาในโพสต์แต่ละโพสต์ไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปโยงไปคือถ้าคิดอะไรที่จะมาโยงกับโพสต์ไม่ได้ตัดเข้ามงคลสามสิบแปดได้หมดเลย
อืม
มีทุกเรื่องในนั้นนะ เรื่องเมาเรื่องอะไร <laughs> นี่หมดนะเรื่องประมาทอยู่ในนี้หมดนะ เรื่องเรื่องบาปก็อยู่ในนี้นะอรตีวิรตีปาปาเนี่ย เว้นบาป ปาปานี่คือบาปไง วิรตีปาปามัชฌิมอะไรมัชฌสัมยโม อัปอัปมาโทจะทำเมสุเห็นไหมอ่าสำรวมในการดื่มน้ำเมา ไม่ใช่ว่าดื่มดื่มสำรวมก็คือระวังในการดื่มหมายความว่าอย่าไปดื่มนั่นแหละ แล้วก็อย่าประมาท อัปมาโทจะทำเมสุ ไม่ประมาทเคารพในความไม่ประมาทเอตมังคลมุตตมัง มัจจปานาจะสัญญโมเนี่ย มัจฉานี่คือความเมาไอ้น้ำเมา ปานาก็คือน้ำน้ำเมาสัญญโม ระวังในการกินน้ำเมา อัปมาโทยธรรมเมสุ อย่าประมาท ให้มีเคารพในธรรมคือความไม่ประมาท ก็เป็นอุดมมงคล ขันตีก็อยู่ในนี้นะ ขันตีคืออดทนไงขันตีจะโสวจัสตาไหม ขันตีอดทนโสวจัสตา เป็นผู้ว่าง่ายเป็นผู้ซื่อตรง อืมสุวัจจานี่คือว่าง่ายวัจนะคือคำพูดสุนี่คือดีเป็นคนที่ว่าพูดดีหรือว่าฟังคำพูดที่ดีเป็นผู้คือรับฟังด้วยดี โสวจัสตา สมณานันจะทัศนังเห็นพระ เห็นสมณะ กาเลนะธรรมัสสากัจฉาอะไรทีนี้สอบถามธรรมะ เป็นบางการอย่างนี้ เอตมังคลมุตตมังเป็นอุดมมงคล มันจะมีธรรมสากัจฉามีธรรมัสสวนัง แต่ละหมวดนี่โอ้โหทำเป็นหนังสือได้เป็นเล่มๆหมายถึงว่าแต่ละแต่ละข้อ
อืมมันขยายได้เยอะ
แล้วไล่ได้เป็นเรื่องเป็นเป็นชั่วโมงเลย เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ครูบาครูบาวุฒิโทรมา เรื่อง นี่แหละถ้าคุยเรื่องพวกนี้ไปเลยเอ๊ะ เพื่อนก็บอกเอ๊ะไม่คิดว่ามันจะลึกซึ้งอะไรขนาดนี้มันจะไปลึกซึ้งอะไรมันก็เท่าเดิมนะ แต่ก็โอ้โหมัน ก็ทำทุกอย่างเนี่ย เข้ากันได้หมดพระพุทธเจ้าแสดงไว้เนี่ย มันไม่มีขาดไม่มีเกินที่ท่านบอกว่า สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะนี่คือจริงๆงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางนั้นที่สุดนี่คือจริงๆ ก็คือพูดเฉพาะหัวข้อเบื้องต้นจุดเริ่มต้น ก็น่าฟังก็สวยงามพูดเฉพาะไอ้มุมตรงกลางตรงสำคัญก็น่าฟังก็ได้หมด พูดในบทที่สุด ตอนจบเรื่องก็ถ้าเป็นหนังก็คือดูได้ตั้งแต่เริ่มต้น กลางเรื่องจนกระทั่งถึงที่จบ คือดูเฉพาะตอนจบก็สนุกดูเฉพาะตอนโฆษณาก็สนุกดูในเรื่องตรงกลางๆก็สนุก ธรรมะมันเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าแยกออกมาก็จะเป็นเฉพาะข้อเฉพาะข้อเฉพาะจับตรงนี้มาก็สวยงามน่าดูเอาไปต่อกันก็สวยงามเป็นจิ๊กซอว์เป็นระบบ เนี่ยธรรมะเป็นอย่างนั้นเข้ากันได้หมด ทีนี้คนที่ศึกษามาปฏิบัติมาเข้าใจมาแล้วจะไปเอาพวกนี้ไปให้คนดูนี่โอ้ยมันเอาได้ให้ได้หมดแต่คนรับมันเอาไปได้ไม่หมดไม่ได้ มันเอาไปหมดไม่ได้แล้วก็พูด นิดๆหน่อยๆไป เป็นประโยชน์กับเขา ไปเห็นไอ้พวกขยันพูดแหมอยากเอาไปหัวจะไปให้มันเกิน <laughs> มันไม่รู้เรื่องมันไปสอนเขาอยู่นั่นแหละ เอาข้อมูลไปทำบ้างแต่ถ้าเขาได้โปรแกรมพวกนี้ไปหมดปัญญาสอนเหมือนกันแหละ ปากเดียวพูดไม่ทันหรอก ยิ่งไปพิมพ์นะโอ้โหไปกันใหญ่ มัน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 เปิดออกหมด มันก็พูดไม่ไหวไม่ได้ แล้วมันไม่ได้แน่นไม่ได้เกะกะอะไรมันก็อยู่ตามธรรมดามันนะเหมือนกับว่า เหมือนข้อมูลอยู่ใน ในคลาวเนี่ยไม่ได้มีเก็บข้อมูลไม่ได้เก็บแรมอะไรเนี่ยจับมาจากระบบมาเลยไงมาใช้ มันก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้น เรื่องปฏิบัติได้พูดง่ายที่สุดแล้ว แต่ว่าให้พูดละเอียด ถูกต้องตามหลักการนี้ยาก ในการปฏิบัติ หลักพื้นฐานนี่ก็พูดยาก พื้นนี่ทำยากที่สุดแล้วอย่างสร้างบ้านในสร้างพื้นเนี่ยยากนะกว่าจะปรับพื้นกว่าจะทำเสา footing ได้เนี่ยโอ้โหยาก ถ้าทำพื้นแล้วข้างบนมันก็ง่ายไปแต่ว่าก็มีรายละเอียดต่างกันไป แต่ว่ามันหนัก ธรรมะเหมือนกัน พอธรรมะมาพูดเรื่องพื้นพื้นฐานความเข้าใจ ให้เกิดสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐินี้คือพื้นนะ พื้นเบื้องต้น และ แล้วก็เป็นที่สุดของธรรมเหมือนกัน เป็นเบื้องต้นด้วยเป็นที่สุดด้วย ถึงยากถึงไม่มีใครสอนเลย เรื่องสัมมาทิฏฐินี่ ครูบาอาจารย์ไหนก็ไม่พูด แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเรียนไป ไปพูดหมดมันก็ไม่ได้ สูตรที่เป็นสูตรสัมมาทิฏฐิตรงๆก็แทบไม่มีนะไม่มีไปอยู่ในชุด โน่นปฏิสัมภิทา เป็นคำอธิบายของพระสารีบุตรหมด อยู่ในคัมภีร์ระดับสูงแล้ว ไม่ได้อยู่ในพระสูตรกลางๆนะอยู่พระสูตรปลายๆนู่นนะ ชุดชุดของ มหามงกุฎเก้าสิบเอ็ดเล่มเนี่ย สัมมาทิฏฐิที่เป็นมาตรฐานเริ่มอธิบายเล่มหกสิบกว่านู่น <laughs> ใครจะไปอ่านถึง ไล่ไปถึง ตรงเล่มห้าสิบนี่ยังไม่เห็นเลยนะ ห้าสิบนี่ยังเป็นชาดกอยู่เลย
อืม
มาใส่ตรงกลางเพราะว่าคนเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วไงอ่านมาถึงขั้นสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าเอาเรื่องสนุกมาใส่ชาดกนี้ห้าสิบถึงหกสิบ หกสิบห้าชาดก หกสิบสองไม่ใช่หกสิบห้า หกสิบสองชาดก หกสิบสี่ หกสิบห้า ถึงหกสิบเจ็ด ถึงหกสิบหก อันนี้ก็เป็น เป็นหลักการอธิบาย เป็นหลักการอธิบายความหมายของศัพท์ คือจุลนิเทศกับมหานิเทศ คัมภีร์ชื่อคัมภีร์ คำอธิบายความหมายของศัพท์อยู่ในนั้นหมดเลย อธิบายไปแบบไหนแบบไหนแบบไหน กว้างแบบนี้แคบแบบนี้ย่อมาแบบนี้ บอกไว้หมดในนั้น
นั่นแหละนั่นน่าเบื่อเลย
นี่สำคัญ อันนั้นข้อมูลเด็ดเลยนะ
วนไปวนมาวน้ไปวนมาอยู่งั้นแหละ
โอ คือถ้าเป็นช่างนะ ก็คือเป็นรับ เป็นจุดเครื่องมือสำคัญเลย แต่ว่าที่เขาแปลมาเนี่ยเขาสุดปัญญาแค่นั้น แล้วก็มันเหนื่อยครูบาอาจารย์ที่แปลนะเราอ่านบางทีเขาก็ทำงงมา บางอันบางอันก็คือไม่เข้าใจเลย แต่เข้าใจนี่มันไม่ตรงกับที่เขาเรียงไว้ ความจริงมันต้องสลับตรงนั้นตรงนี้ถึงจะถูก เยอะ อยู่ในนิเทศมหานิเทศปุ๊บเลยนั้นไปก็นั่นแหละ ปฏิสัมภิทาแล้วทีนี้ ไอ้ปฏิสัมภิทานี่ปัญญาล้วนๆเลย
อืม
ไอ้นั่นยากไม่อีกแบบ แต่ยังไม่ยังไม่ยากถึงที่สุดนะ ปฏิสัมภิทาเนี่ย เลยปฏิสัมภิทาไปปุ๊บ อภิธรรมครับ ไอ้นั่นนะ <laughs> จบเลย
เอาไปวางไปตั้งแต่ อันแรกแล้ว เปิดไปก็งงไปอะอ่านแค่บรรทัดเดียวก็งงแล้ว แปลบาลีก็ไม่ได้แล้ว
ไปถึงเล่มแปดสิบกว่าก็ อภิธรรมหมดแหละ คือจากเจ็ดสิบห้าไปถึงเก้าสิบอภิธรรมทั้งสิ้น อภิธรรมไปถึงแปดสิบกว่านี่คือซ้ำกันแล้ว จดไว้นี่ถึงเล่มแปดสิบห้า แปดสิบหก ไดอารี่สามร้อยกว่าหน้านะ สามร้อยกว่า แผ่นนะ ปีหนึ่งนะ เต็มหมดเลยนะ เกือบเต็ม เขียนไว้นะ อันนี้ก็ยกความดีให้หลวงปู่เป๋นะ เพื่อนเอามาให้นั้น เพื่อนเอาไปเขียนเองนั่นแหละ เขียนไปเขียนมา โอ้ไม่ไหว ก็เลยเสียดายว่าสมุดมันดี
อืม
เอามาให้ ฉีกที่เจ้าของเขียนไว้ออก สี่ห้าแผ่นนี่แหละ
อืม
แล้วก็เอามา เอามา ไหนๆก็มาแล้วก็เลยเขียน แล้วก็เขียนแบบ ต้องให้จบเล่มหนึ่งภายในหนึ่งหน้าให้ได้ อ่านหลายรอบแล้วถึงเขียนย่อมา ถ้าเขียนธรรมดามันไม่จบหรอก คืออย่างมากถ้ามัน ถ้ามันล้นไปก็ล้นมาแค่อยู่ในแผ่นเดียวด้านหลังนะ อัดไปโหล่อไป เกือบเต็ม แล้วไม่มีใครอ่านรู้เรื่องหรอก เจ้าของเขียนเองอ่านรู้เรื่องคนเดียว ใช้ปากกาหลายสีด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้ตาลายหมดนะ